สวัสดีค่ะ พบกันเหมือนเดิมกับ vda channel นะคะ วันนี้นะคะ vda channel จะนำวิธีการตั้งค่า ไลน์ ID มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะวิธีการตั้งค่าจะทำยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้ไปที่แอป ไลน์ ก่อนเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้ไปที่หน้าหลักที่อยู่ด้านล่างสุดฝั่งซ้ายมือค่ะ จากนั้นนะคะให้ไปที่ไอคอนรูปการตั้งค่าที่อยู่ฝั่งด้านบนสุดฝั่งขวามือค่ะ จากนั้นมันจะมาหน้านี้นะคะ ให้เราไปที่คำว่า ไลน์ ID เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราต้องการตั้ง ไลน์ ID ของเราว่าอะไรให้เราพิมพ์เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็กดที่คำว่าตรวจสอบว่าใช้ได้หรือไม่นะคะ ถ้าเกิดว่า ไลน์ ID ของเรามีคนเคยใช้แล้วนะคะ ก็ไม่สามารถใช้ได้นะคะ หลังจากที่เรากดตรวจสอบแล้วนะคะ ระบบก็จะทำการตรวจสอบให้เราอะค่ะว่า ไลน์ ID นั้นใช้ได้หรือไม่นะคะถ้าเกิดว่ามันขึ้นว่าคุณสามารถใช้ ID นี้ได้นะคะ ก็แสดงว่าเราใช้ ไลน์ ID นั้นได้นะคะ ให้กดที่บันทึกเลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ตั้งค่า ไลน์ ID ของเราสำเร็จแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะ การตั้งค่า ไลน์ ID ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ช่วยกด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ